ในที่สุดผมก็เจอคนไทยสักทีโอ้โห เล่นกดประมาณสิบกว่าเกมอะเจอคนจีนประมาณเก้าเกม สี่ มามึงล้มแน่กูบอกเลยแมงมุมกูพร้อมละ คนนี้แหละ ห้าเรียบร้อย เป็นไงชิงห้าตึงๆโอ้โห ป่าหลบภัย ดัน หลักซะด้วย ในที่สุดผมก็เจอคนไทยสักทีโอ้โห เล่นกดประมาณสิบกว่าเกมอะเจอคนจีนประมาณเก้าเกมอะเออคนไทยเกมหนึ่ง น่าจะตาฝาดไปมั้ง เฮ้ย ปั่นเครื่องนี้เหรอ สวัสดีเพื่อน ข้ามหมอนเบเบ ตุบตับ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 เอาคนใกล้ก่อนดีกว่า ทันเปล่าวะเนี่ย เชื่อทันเปล่าวะ ทันเปล่าไม่รู้ ไม่ทัน กินไปมุมก่อนดีกว่าเออเอาใหม่เอาใหม่ reset ใหม่ reset ใหม่ มันไกลเกินไง โอเคครับ ไม่เน้นฆ่ากูเน้นชิ่ง เอาสองตั้งแต่ก็พอแล้วมั้ง ไป เอาแต่พอ เนี่ยน่าน่าน่าจะถึงแล้วครับ โหอยู่ด้วยกันด้วย สอง สาม ถึงเปล่าวะ สี่ มามึงล้มแน่กูบอกเลยแมงมุมกูพร้อมละ คนนี้แหละ ห้าเรียบร้อย เป็นไงชิงห้าตึงๆโอ้โห ไม่ได้ดูง่ายๆนะชิงห้าบอกไว้ก่อน น่าจะ regroup กันอยู่นะ เก็บแมงมุมก่อน เก็บแมงมุมไปก่อน มึงวิ่งฉีกไปไหนวะนะ ตีเลยกูตีเลยกูตีเลย ตีหมดไม่สนลูกใคร เอาว่ะแม่งหิวกันแล้วอ่ะ มีคนมาช่วยแล้วอ่ะ มีคนวิ่งไปช่วยแล้วแล้วก็วิ่งฉีกออกมาทำไมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อยู่ๆก็เปไม้บ้านเล็กเฉยเลยอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อยู่ๆก็เปไม้บ้านเล็กเฉยเลย สวยดีมากเพื่อนเอาให้หมดแมปเลย สวยไปต่อ ยาวๆ สอง สองนะสองนะ สองนะ สาม สี่ ไหนคนจะบล็อกอะมาดิ ไอคนจะบล็อกอะไปไหนละ อืมจะบล็อกเพื่อนหรอจะบล็อกเพื่อนหรอ อืม เหมือนจะมีคนอยู่นะ ไม่เป็นไรนะกลับไปที่เดิมดีกว่า นั่นแน่ช่วยเราซะด้วย เรียบร้อย เครื่องมันอยู่ใกล้กันหมดเลยนะฝั่งเนี้ย ผีก็เลยแบบเล็กง่ายๆเนี่ยฝั่งว่านเล็กนี่แทบไม่มีเครื่องอะ เนี่ยวนลูปอยู่อย่างเงี้ยมึงมาช่วยกูก็ตีต่อ มันปั่นไปเลยก็เหลือโซนเดียวอะ ไปไหนจ๊ะ ไปไหนไปไหน ไม่เน้นไล่ เน้นชิงห้า <laughs> ไม่เน้นไล่เว้ยเน้นชิงห้า ถึงบอกว่าเนี่ยถึงแหละ สวยเสียไม้ฟรี จองตาไว้ จองตาไว้ จองตาไว้อืม อืมสวย เหมือนจะมีคนจะล้มแล้วอ่ะ มีมีเหมือนมีคนจะล้มแล้วอ่ะ อืม เหมือนมีคนจะล้มแล้ว <laughs> อืม เงียบนะแล้วก็ปั่นบ้านใหญ่หมดเลย อันนะ ไปเก็บแมงมุมดีกว่า เก็บแมงมุมดีกว่า อ่ามาสาวแตกแล้ว เสียเวลามากเลยเก็บแมงมุมกับมืออ่ะ เอาไอ้เหี้ย โอ้โหแย่จัด เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน อืมว่าไงเพื่อน จะตายแล้วนะ มึงจะตายแล้วนะ หลงไฟเหรอ หลงไฟเหรอหลงไฟเหรอ ตายนะมึงอ่ะ เหมือนจะล่อสามอ่ะนะตรงอย่างเงี้ย แล้วเขาไม่ฮิวกันแล้วไง เขาไม่หิวแล้วเขาจะปั่นไฟอย่างเดียว ใช่ไหมเนี่ยคอส้น ใช่ไหม อ่าเรียบร้อย โดนเข้าไปก่อน อืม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 เนี่ยก็ยังปั่นเหมือนเดิมว่ะ อ้อมเหรอ ไปเสียเวลาหิว แผลลึก อืม สองแล้วสองแล้ว สาม ไม่ได้ปั่นหรอกเพื่อนบอกเลยต้องมาแก้แผนลึกเนี่ย สามคนก็ชิงห้าได้นะเว้ย สี่ ห้า เนี่ยสามคนก็ชิงห้าได้นะเว้ยทำเป็นเล่น เรียบร้อย ออกขวาแล้วอ่ะ เชดแล้วอ่ะ อะดรีนาลีนมันหลั่งเข้าใจเข้าใจเข้าใจ อะดรีนาลีนมันหลั่งใช่ไหมเพื่อน อ่าเราเห็นไง แล้วคือพี่เห็นไงใช่ปะ ไปไหนอะ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ แล้วพี่เห็นไง ตาพี่ยิ่งกว่าเหยี่ยวอ่ะ คือชุดมึงไม่เนียนอ่ะ <laughs> ชุดมึงไม่เนียนอ่ะเพื่อน เออ เรียบร้อย หนีไปไหนไม่หนีไปไหน หนีไปไหนได้อะ อืมหนีไปไหนเพื่อน <laughs> วนลูป วนลูปไปเหี้ย <laughs> เรียบร้อยจริงๆก็ของเกมนี้ เกือบรอดแล้วเนี่ยจริงๆปั่นเซตห้าเครื่องอย่างเงี้ย เออ อ่าจีจีครับผม